สบวกอะไรคะบวกเอ่อหคุณหคูณด้านคุณด้านคือหกคูณหตัดได้ไหมลูกตัดได้ตัดได้ก็ไปตัดคะ6อาสอเอาสองอตัดไรคะตัดหตัดไคะตัหกตัดหเหลืออะไรคะส3มสามคูณหนึ่งเป็น